สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยหรือว่า Double Clutch Podcast นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง Phil Jackson ครับ โคตรคนตำนานโค้ชของวงการ NBA คนหนึ่งเลยนะครับ แต่เราไม่ได้มาพูดถึงการเป็นโค้ชของแกนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงแกว่าตอนแกเป็นผู้เล่นเนี่ยนะครับแกเป็นยังไงบ้าง เออ ผมว่าเรื่องนี้จริงๆเนี่ยมันน่าสนใจไม่เบาเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครพร้อมที่จะรับชมกันแล้วนะครับ อย่าลืมไปช่วยกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ช่องเราเยอะๆด้วยแล้วกันนะฮะ เมื่อไหร่ที่เราได้พูดถึงทางด้านของ Phil Jackson เนี่ย หลายๆ คนก็น่าจะเรียกเขาว่าเป็น Zen Master นะครับ เป็นตำนานโค้ชโคตรคนของ NBA คนหนึ่งเลยเนาะ ที่ทั้งคุม kobe bryant นะครับ michael jordan สกอตตี้พิพเพนหรือว่าทางด้านของแชคคิลโอนิลนะครับ โอ้โห เรซูเม่ของเขาครับ เต็มไปด้วยแหวนแชมป์ครับ รวมไปถึง สิบเอ็ด แหวนแชมป์นะ เพราะฉะนั้นการที่จะพูดถึงเขาในฐานะโค้ชเนี่ย เรียกได้ว่าหลายๆ คนน่าจะรู้กิตติศัพท์ของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่มันไม่บ่อยเลยครับที่ทางด้านของ Phil Jackson จะถูกพูดถึงนะครับ ในเชิงว่าเฮ้ยตอนที่แกเป็นผู้เล่นเนี่ย แกเล่นได้ดีขนาดไหนหรือว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากำลังจะไปเข้าสู่ช่วงนะครับ ที่เราจะย้อนวันวานกลับไปพูดถึงทางด้านของ Phil Jackson ในวันที่เขาเป็นผู้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งฮะ เราต้องเริ่มต้นจากตอนที่แก draft เข้ามาดีกว่านะครับ เขาเนี่ยได้เข้ามาในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด NBA Draft นะครับ ถูก draft เป็นอันดับที่ สิบเจ็ด นะ เป็น overall pick หรือว่าจากทุกคนเลยนะครับ แล้วเล่นให้กับทางด้านของ New York Knicks ครับ ทีนี้เราไปโฟกัสทีมกันนิดหนึ่งฮะ ทางด้านของ New York Knicks ในตอนนั้นเรียกได้ว่าไม่ใช่ทีมที่อยู่บนหัวตารางนะฮะ เรียกได้ว่าออกจากกลางๆ ค่อนๆท้ายๆเลยก็ว่าได้นะฮะในตอนนั้น แต่อย่างน้อยมันก็อ่ะโอเค ยังพอมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์บ้างนะครับและในตอนนั้นเนี่ยที่ทางด้านของปู่ฟิลนะครับได้เข้ามาใน NBA เนาะแกเนี่ยสูงหกฟุตแปดครับแล้วก็มีแขนที่ยาวนะครับซึ่งทำให้แกเนี่ยโดดเด่นในเรื่องเกมรับนะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยแกเล่นเกมบุกไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับและในปี rookie ของแกเนี่ยครับก็มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดสอง แต้มต่อเกมนะครับแล้วก็ สี่จุดเจ็ด rebound ต่อเกม แล้วก็เรียกได้ว่าไม่ได้ลงนาทีเยอะขนาดนั้นนะ เพราะด้วยการที่เป็น rookie เนาะก็อาจจะโดน limit นาทีอยู่บ้างนะครับ แต่ด้วยผลงานเท่านี้นะครับ อย่างน้อยนะครับ มันก็พอที่จะทำให้แกเนี่ยติด All Rookie Team ไปได้ และถึงแม้ว่าในปี rookie เนี่ยแกอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่า rookie คนอื่นๆนะครับ แต่ว่าแกก็มี potential ที่น่าจะเป็นผู้เล่นที่ดีได้เนาะ แล้วเพียงปีที่ สอง เท่านั้นแหละครับ เหมือนโชคชะตาจะเริ่มไม่เป็นใจกับ Phil Jackson สักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าแกเจออาการบาดเจ็บที่หลังเล่นงานนะครับ ซึ่งทำให้ปีที่ สอง ของเขาเนี่ยเขาได้เล่นไปเพียง สี่สิบเจ็ด เกมเท่านั้นนะครับ และมันยิ่งร้ายไปกว่านั้นครับ เมื่อตอนที่เขาเข้าปีที่ สาม เขาไม่ได้ลงเล่นแม้แต่เกมเดียวนะครับ ซึ่งนั่นมันแทบจะเรียกว่า โอ้โห ความหวังของ Phil Jackson มันเริ่มจะหมดแล้วหรือเปล่านะครับ แต่อย่างน้อยครับทางด้านของ New York Knicks ก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Phil Jackson ก็สามารถกลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ และถึงแม้ว่า Phil Jackson เนี่ยจะไม่สามารถลงเล่นได้สักเกมนะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หรือว่าปีที่ สาม ของตัวเองเนี่ยทางด้านของ Knicks ครับกลับพัฒนาขึ้นอย่างมากนะครับโดยผู้เล่น สอง คนครับทางด้านของ Willis Reed แล้วก็ Walt Frazier นั่นเองนะครับซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นตำนานของ NBA ทั้งคู่นะเราไม่ใช่แค่พัฒนาครับแต่ทั้งสองคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสามารถพา New York Knicks ไปได้แชมป์ได้เลยทีเดียวนะครับ และเมื่อทางด้านของปู่ Phil Jackson กลับมาเนี่ยครับ แกก็ค่อยๆเริ่มฮะ เจอบทบาทและก็หน้าที่ของตัวเองในสนาม ที่ดูเหมือนว่าจะฟิตกับทางด้านรีดแล้วก็เฟรเซียได้อย่างดีพอสมควรเลยครับหลังจากที่แจ็คสันเนี่ยครับได้เริ่มที่จะลงเล่นเรื่อยๆใช่ไหมทางด้านของปู่ฟิลเนี่ยก็ไม่ลืมครับที่จะพัฒนาตัวเองอย่างที่บอกแหละว่าตอนแรกแกถนัดเรื่องเกมรับเนาะเพราะฉะนั้นฮะสิ่งที่แกอาจจะต้องฝึกมากกว่าคนอื่นนั่นก็คือเรื่องเกมบุกนั่นเองนะฮะแล้วสิ่งที่ปู่ฟิลแกพัฒนาขึ้นมาก็คือเรื่อง mid range jumper นะฝึกให้ยิงได้ฝึกให้ทำแต้มเพิ่มได้จะได้มีอาวุธติดตัวอยู่บ้างนะครับเพราะว่าตัวแกเนี่ยก็มีเรื่องเกมรับที่ดีอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งการพัฒนาเหล่านั้นเนี่ยครับในเป็นปีต่อปีปีต่อปีจนสุดท้ายครับทางด้านของปู่ฟิลได้ขึ้นเป็น starting lineup ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นั่นเองฮะ ในปีปีนั้นเนี่ยครับทางด้านของ Phil Jackson สามารถทำแต้มได้ แปดจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมกับอีก สี่จุดสาม rebound ต่อเกมนะครับรวมถึงเรื่องการเล่นเกมรับเนี่ยก็ยังดีอีกด้วยนะครับแล้วในปีนั้นแหละที่ทางด้านของ Phil Jackson ครับช่วยให้ทางด้านของ New York Knicks คว้าแชมป์ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ไปได้นะโอ้โหเรียกว่าน่าจะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทางด้านของ Phil Jackson ภาคภูมิใจน่าดูเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ All Star ไม่ใช่ตัวหลักนะครับแต่การเป็น starting lineup แล้วเล่น role ในการเล่นเกมรับรวมถึงพอที่จะทำแต้มได้เนี่ยส่วนส่วนนี้ผมว่าน่าจะสำคัญกับทีมไม่ใช่น้อยฮะ แล้วการที่แกได้แชมป์เนี่ยนะครับในปีนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแกถึงจุด peak ของอาชีพแกแล้วนะครับอันนั้นคือความประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับที่แกได้กับทีมเนาะแต่ถ้าจะให้นับจุด peak ของแกในเรื่องผลงานส่วนตัวจริงๆเนี่ยต้องเป็นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ครับเพราะว่า Phil Jackson เนี่ยทำไปถึง สิบจุดแปด แต้มต่อเกมแล้วก็ เจ็ดจุดเจ็ด rebound ต่อเกมรวมถึงสมรรถภาพในเกมบุกนะครับหรือว่าประสิทธิภาพในเกมบุกเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอแกแตะเลข สามสิบ แล้วเนี่ยฟอร์มแกก็ค่อยๆ drop ลงเรื่อยๆนะฮะตามสภาพร่างกายของแกแล้วก็เลิกเล่นไปตอนอายุ สามสิบสี่ หลังจากที่เล่นให้กับ Nets สอง ปีสุดท้ายนั่นเองนะครับถ้าจะให้ผมสรุปง่ายๆเลยนะครับทางด้านของ Phil Jackson เนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นเหมือนโอ้โหลูก้าดอนชิช lebron james ไม่ใช่ talent player ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์นะครับแล้วก็ถ้าเอาจริงๆเนี่ยถ้านับแค่เรื่องผู้เล่นแกไม่ใช่ Hall of Fame player อยู่แล้วเนาะนะครับแต่ว่าแกก็เป็น role player ที่สำคัญคนหนึ่งแล้วก็อยู่ในลีกได้ยาวนานคนหนึ่งรวมถึงมีส่วนที่ทำให้ Knicks เนี่ยครับได้แชมป์ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม อีกด้วยเนาะ และเนี่ยแหละครับก็เป็นเรื่องราวชีวิตนะในช่วงที่แกยังเล่น Basketball อยู่นะครับตอนที่ยังไม่ได้เป็นโค้ชนะแล้วในภายหลังครับก็อย่างที่รู้รู้กันครับว่าตอนนี้แกกลายเป็นตำนานโคตรโค้ชคนหนึ่งของ NBA ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกัน subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ